เพื่อนๆหลายคนประสบปัญหาเกี่ยวกับการไปถ่ายคลิปนอกสถานที่แล้วเจอเสียงรบกวน อยากจะตัดเสียงรบกวน วันนี้ CapCut อัปเดตใหม่สามารถลดเสียงรบกวนได้ เดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วยแอป CapCut อีกเช่นเคยครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตฟังก์ชันใหม่สำหรับแอป CapCut ที่สามารถลดเสียงรบกวนในคลิปของเพื่อนๆลงนะครับ จะลดในลักษณะแบบไหนแล้วทำอย่างไร ไปติดตามในคลิปได้เลยครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับขอบคุณมากครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆต้องเช็คให้ชัวร์นะครับว่าเพื่อนๆทำการอัปเดตแอป CapCut ให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันหรือเปล่านะครับซึ่งเวอร์ชันปัจจุบันเป็นเวอร์ชัน 6.5.0 นั่นเองครับลองไปอัปเดตแล้วก็มาทำในคลิปนี้เลยนะครับให้เพื่อนๆเปิดแอป CapCut นะครับ ไปที่เพิ่มโปรเจกต์ใหม่จากนั้นก็เลือกคลิปที่มีเสียงรบกวนอันนี้ก็เป็นเพียงตัวอย่างนะครับจากนั้นกดเพิ่ม เดี๋ยวเรามาลองฟังคลิปนี้นะครับว่าเสียงรบกวนดังมากขนาดไหนไปฟังครับ
ทดสอบครับ อันนี้คืออัดเสียงตอนที่ช่วงฝนตกใส่สังกะสี ไม่รู้ว่าเราจะไปตัดเสียงรบกวนให้เป็นแบบไหน เดี๋ยวไปลองตัดดูครับ
โอเคครับก็เป็นเสียงที่ผมอัดทดสอบให้กับเพื่อนๆช่วงที่ฝนตกใส่สังกะสีเสียงดังรบกวนนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะทำเป็น2ส่วนนะครับในคลิปแรกนี้ผมจะเอาเป็นเสียงปกติและคลิปที่2ผมจะตัดเสียงรบกวนออกนะครับผมก็จะทำการกดที่คลิปแรกนะครับแล้วก็เลื่อนไปหาฝั่งขวานะครับจะมีคำว่าคัดลอกอยู่เพื่อนๆกดคัดลอกไป สังเกตเครื่องมือข้างล่างครับจะมีคำว่าลดเสียงรบกวนกดเข้าไปแล้วกดให้ทำงานนะครับ แล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องเลยนะครับ ตอนนี้เขาก็จะทำการประมวลผลให้กับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราไปฟังทั้ง2คลิปกันนะครับไปคลิปแรกก่อนเอาสักตัวท้ายๆก็ได้ครับ
กวนให้เป็นแบบไหนเดี๋ยวไปลองตัดดูครับ
โอ้เสียงซ่ามากเลยครับ
ทดสอบครับ อันนี้คืออัดเสียงตอนที่ช่วงฝนตกใส่สังกะสี ไม่รู้ว่าเราจะไปตัดเสียงรบกวนให้เป็นแบบไหน
ถ้าสังเกตดีๆนะครับก็จะลดเสียงรบกวนมาได้ระดับหนึ่งนะครับไม่ถึงกับลดจนแบบหายเงียบกริบไปเลยนะครับก็ยังเป็นจุดที่เราจะต้องพิจารณานะครับว่าพอเราตัดเสียงรบกวนหรือว่าลดเสียงรบกวนลงไปแล้วเนี่ยมันยังมีเสียงซ่าๆอยู่บางช่วงบางตอนช่วงที่เราไม่ได้พูดก็อาจจะเงียบไปหรือว่าในส่วนที่เรากำลังพูดอยู่ก็จะมีเสียงรบกวนมานิดหนึ่งแต่ว่ามันก็ดีกว่าที่เราไม่ได้ลดเสียงรบกวนไปใช่ไหมครับเพื่อนๆยังไงลองตัดสินใจดูนะครับเดี๋ยวเรามาลองทำในลักษณะที่เราแยกเสียงออกมาแล้วเราจะสามารถไปตัดเสียงรบกวนได้หรือเปล่านั่นเองครับผมจะกดกลับก่อนนะครับ จากนั้นผมจะทำการแยกเสียงในคลิปที่ 2 ออก ให้เป็นแถบเสียงนะครับ เลื่อนมา จะมีคำว่าแยกเสียง พอแยกเสียงเสร็จแล้วเราลองไปกดที่แถบเสียงดูนะครับ แล้วเลื่อนไปครับ จะมีฟังก์ชันลดเสียงรบกวนมาไหมโอเคนะครับ มีให้ใช้งานเหมือนกันนะครับ ก็สามารถที่จะกดไปเปิดใช้งานการลดเสียงรบกวนได้เลยนั่นเองครับ นั่นก็หมายความว่าเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าจะกดที่คลิปหรือจะกดที่แถบเสียง ก็สามารถที่จะลดเสียงรบกวนได้นั่นเองครับ ยังไงลองเอาไปปรับใช้กับคลิปของเพื่อนๆที่มีเสียงซ่าๆหรือว่าเสียงรบกวนในคลิปดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าต้นฉบับที่เรายังไม่ได้ลดเสียงรบกวนกับเราทำการลดเสียงรบกวนออกไปแล้วเนี่ยจะแตกต่างกันบ้างยังไงไปดูกันเลยครับ
ทดสอบครับ อันนี้คืออัดเสียงตอนที่ช่วงฝนตกใส่สังกะสี ไม่รู้ว่าเราจะไปตัดเสียงรบกวนให้เป็นแบบไหน เดี๋ยวไปลองตัดดูครับ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับฟังก์ชันใหม่ที่เอามาลดเสียงรบกวนในคลิปของเพื่อนๆด้วยแอป CapCut ในวันนี้ครับ ยังไงก็อย่าลืมไปอัปเดตแอปให้เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบัน แล้วก็ไปลุยลดเสียงรบกวนกันเลยครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ